บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด นมโฟโมส Isuzu D-Max Gold Series PTT B5 Plus ยาสีฟันดาลี่ อีโน น้ำดื่มตราสิงห์ ภูมิใจเสนอ
ตะลุย โรงหมอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับคุณหมอกันแต่เดี๋ยวรอคุณติ๊กแป๊บหนึ่งนะฮะ
รอนานไหม
มาละ
รอนานนะสิ <coughs> นานเลยเมื่อกี้รถติดไปกว่าจะไปจะมารถมันติด <coughs> อะไรเข้าตาบ้างเปล่า
เฮ้ยใส่ทองเหรอ
โอ้โหมือทักนี่ก็
โอ้โห
ของธรรมดา
ซื้อของใหม่มาเลยนะท่านผู้ชมฮะโอ้ยนี่ล่ำซ้ำนะเส้นมันเริ่มเลยซื้อจากไหนเนี่ย
เยาวราช
โอ้โหทองเยาวราชด้วยท่านผู้ชม เส้นขนาดนี้มีเป็นแสนนะเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยบ้าไม่ถึงขนาดนั้น ซื้อเป็นเมตรซื้อมาเป็นเมตรเมตร150
เดี๋ยว ทองบ้าเลยซื้อเป็นเมตร
อ้าวนี่ไง
เมตรละ150 ซื้อมากี่เมตร
อ่ะซื้อมาสามเส้นซื้อมาสามเส้นให้แม่เส้นพ่อเส้นหนึ่งพันรอบคอตัวนี้เพลินใหญ่ๆเลย แต่แบบว่าพอใส่ไปสักมันยังไงไม่รู้กิ๊กแล้วแบบว่า
คัน
มันคันๆน่ะ
ท่านผู้ชมคอแดงมากอะคอแดงมากเฮ้ยไอ้บ้านี่
สงสัยเป็นภูมิแพ้
ภูมิแพ้บ้าอะไรนี่มันทองปลอมทองมันกัดนะที่เฮ้ยมันไม่ใช่ภูมิแพ้หรอกอันนี้มันแพ้ทองอันนี้มันกัดอันนี้ทองปลอมเนี่ยมันกัด
ไม่เราไม่ได้กัดหรอกสงสัยเป็นภูมิแพ้มากกว่าแล้วก็คงแบบโดน
ไม่ใช่ภูมิแพ้หรอกมั้ง ภูมิแพ้มันคนละอย่างกันมั้งผมว่านะท่านผู้ชมนะ ไปคุยกับหมอกันไหมล่ะ
เอ้ย จะ
ว่าเนี่ยไอ้ที่ทองที่ซื้อมันกัดหรือเปล่าอ้าวถอดออกมา คันนะสิ
ก็คันเนี่ย
ทนไม่ไหวอะล่อตะคอแดงเลยดูนะท่านผู้ชมฮะ
หนักเลยนะ
ไปคุยกับหมอกันหนักสิ <laughs> มันทุบไปที่ทองปะไปคุยกับหมอกัน
เขาไม่ได้บอกทองชุบนะ
<laughs>
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอของเราวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคภูมิแพ้ ซึ่งถือเป็นโรคที่ทรมานและก่อความรำคาญในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก และนอกจากนั้นโรคภูมิแพ้บางชนิดมีอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงภัทรินทร์ เชาววิสิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญโรคภูมิแพ้และหอบหืด
เนี่ยฮะคุณหมอครับมีปัญหาครับเขาซื้อทองมาฮะ
ฮะ
ครับซื้อมาไม่รู้กี่บาทฮะเนี่ยทอง
เป็นเมตรฮะ แล้วจะตัดเป็นข้อๆไป
ใส่แล้วแดง
อ๋อ
สวยมากเลยฮะ
เลยฮะผมนี่แพ้มันเป็นภูมิแพ้ป่ะฮะภูมิแพ้ทองปลอมอย่างนี้ป่ะฮะคุณหมอฮะ
อัน ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของผื่นแพ้สัมผัส
ผื่นแพ้สัมผัส
ซะเยอะใช่โดยมากจะเกิดจากนิกเกิลที่ผสมอยู่ใน
ในทองที่ขายเป็นเม็ดๆเนี่ยนะฮะ
ใช่พวกทองที่ขายเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เอ๊ะคุณหมอนี่เกี่ยวกับเป็นภูมิแพ้ไหมฮะ
เกี่ยวไหมฮะ
ถือว่าอยู่ในโรคภูมิแพ้ไหม
ก็ อันนี้มันเป็นลักษณะของผื่นแพ้สัมผัส อันนี้จะเหมาะกับหมอผิวหนังซะเยอะ
ตอนแรกผมนึกว่าเขาเป็นภูมิแพ้คุณหมอก็เลยมาหาคุณหมอทีนี้โรคภูมิแพ้นี่มันเป็นยังไงฮะ
นึกว่าเป็นภูมิแพ้หมอ
มันก็คล้ายๆภูมิร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ครับ
คือทีนี้ถ้าร่างกายเนี่ยไปเจอแบคทีเรียไปเจอไวรัสหรือเจออะไรเนี่ยร่างกายก็จะสร้างภูมิต่อต้านซะเพื่อเป็นการกำจัดแบคทีเรียกำจัดไวรัส
ฮะ ฮะ จากร่างกายเรา
ครับ
จากร่างกายเราเองอันนี้เรื่องดี
เอง ครับ
ฮะ
เรื่องดีทีนี้แต่ว่าจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมีแนวโน้มที่จะคือกรรมพันธุ์ของภูมิแพ้เนี่ยก็จะ
ฮะ กรรมพันธุ์ของภูมิแพ้
ไป ตอบสนองสิ่งที่ชาวบ้านชาวเมืองคนปกติเขาจะไม่แพ้กันเช่นไรฝุ่นเกสรคนธรรมดาจะไม่แพ้แต่คนที่
ใช่บางคน
ครับ
มีแนวโน้ม
ผมเห็นแบบไปเที่ยวไล่ดอกทานตะวัน
ใช่ใช่
แล้วไง
ค่ะ
กำลังลื่นเริงกันอยู่อันนี้ใช่อยู่นะ
อันนี้แสดงว่าเป็นภูมิแพ้
แบบนี้ใช่การที่ร่างกาย
อย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
เนี่ยไว
ฮะ
ไปสร้างภูมิไปตอบสนองสิ่งที่ในธรรมชาติเนี่ยคนอื่นเขาไม่แพ้เราจะแพ้ซึ่งก็
ครับ
อ๋อ
สามารถตอบสนองได้ในหลายอาการหลายรูปแบบแล้วก็ต่อสิ่งสารต่างๆได้หลายอย่างด้วยกัน
ครับ
โดยปกติแล้วร่างกายของคนเราจะมีภูมิต้านทานอยู่นะครับซึ่งเจ้าภูมิต้านทานนี้จะทำหน้าที่ต่อต้านและกำจัดแบคทีเรียหรือไวรัสต่างๆแต่จะไม่มีปฏิกิริยาต่อสารจากธรรมชาติครับ ส่วนในคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นั้นคือภูมิต้านทานในร่างกายเกิดการผิดปกติคิดว่าสารจากธรรมชาติเป็นศัตรูเลยสร้างภูมิมาต่อต้านสารธรรมชาตินั้นๆ จึงทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆขึ้นเพื่อให้ร่างกายรับรู้ว่าของสิ่งนี้ร่างกายไม่ต้องการนั่นเองครับ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
ผมเห็นเด็กเป็นกันเยอะไปหมดเลยนะฮะภูมิแพ้นะฮะแต่
เออ เยอะผมก็ได้ยินนะมันจะเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้
สมัยก่อน ผมไม่เห็นที่เด็กจะเป็นอะไรอย่างพวกเรานะตอนเด็กก็
ไม่เห็นไม่เห็นเป็นเลย
แพ้เด็กเดี๋ยวนี้โอ้โหประคบประงมนะปุ๊บบางคนนี่เกิดมายังพูดไม่ได้เป็นภูมิแพ้ก่
ใช่ใช่
เออ
อนพูดได้อีก
นั่นนะสิครับท่านผู้ชมทำไมเด็กสมัยก่อนถึงไม่ค่อยเป็นภูมิแพ้กันอดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังจากคุณหมอกันต่อนะครับสักครู่ครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณแบรนด์ซุปไก่สกัดก็คนมันพร้อมเอาดีได้ทุกอย่างดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวันแคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
ผมเห็นเด็กเป็นกันเยอะไปหมดเลยนะฮะภูมิแพ้นะฮะแต่
เออ เยอะผมก็ได้ยินนะมันจะเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้
สมัยก่อน ผมไม่เห็นที่เด็กจะเป็นอะไรอย่างพวกเรานะตอนเด็กก็
ไม่เห็นไม่เห็นเป็นเลย
ภูมิแพ้เด็กเดี๋ยวนี้โอ้โหประคบประงมนะปุ๊บบางคนนี่เกิดมายังพูดไม่ได้เป็นภูมิแพ้
ใช่ใช่
เออ
ก่อนพูดได้อีกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้เนี่ย
เพราะอะไรครับ
ค่ะอันที่หนึ่งเนี่ยแน่ๆก็คือเรารู้จักมันมากขึ้นแต่อันที่สองเนี่ยที่มีทฤษฎีเลยเนี่ยค่ะก็คือว่าสะอาดเกิน
ครับครับ ครับ ฮะ
สะอาดเกิน
สะอาดเกินเอาละท่านผู้ชม
ค่ะ
อ๋อสะอาด
มันนี้
เออ
อ๋อคือเลี้ยงลูกมาสะอาดเกินไป
เกิน
ใช่
คือ
เอาสะอาดเกินไปไม่ดีเห
ค่ะ
ไม่ดีฮะ
รอฮะ
ก็เมื่อตะกี้ที่หมอเล่าให้ฟังว่าคนเราเนี่ยคือเลี้ยงดูมาสะอาดขึ้นล้างมือก่อนทานข้าวมีวัคซีนป้องกันโรคเพราะฉะนั้น
อ๋อ เด็กก็อาบน้ำแบบพี่เลี้ยงก็ผ้าอ้อมผ้าอะไรก็
ค่ะ
สะอาดสะอ้านเรียบ
นะอ๋อบ้านก็มีการเช็ดถูอ๋ออย่าเหยียบดินลูก
ใช่ใช่ เออ
เดี๋ยวเชื้อโรคเข้าอ๋ออย่างนี้
ก็ ใช่ก็ไม่ค่อยได้เจอวัณโรคไม่ค่อยได้เจอ
อืม
อ๋อพวกนี้ก็เหมือนหายไปแล้วด้วยอ๋อครับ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 
หัดอะไรพวกเนี้ยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภูมิคุ้มกันร่างกายก็พูดง่ายๆว่าว่างก็
อ๋อคือตรวจจับหาอะไรดีกว่าพวกว่า
เออเออจะว่าอย่างนั้นก็ได้
เออ
โอ
จะว่างั้น
ตรวจจัดหาอะไรจะได้ทำงานจะได้ทำงานเพราะงั้นเอาไอ้นี่แล้วกันวะเชื้อโรคหนักๆไม่มีเอาไอ้ไรฝุ่นนี้แล้วกันเอาไอ้นี่แล้ว
้ โอ้ เหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
กัน แสดงว่าถ้าเกิดเรามีลูกนี่ต้องเลี้ยงดูคือแต่ว่าไม่ใช่ให้สกปรกมากนะท่านผู้ชมฮะก็คือแค่ว่าให้แบบ
ได้สัมผัสบ้าง
ได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆบ้าง
ใช่ก็คือให้อยู่ในธรรมชาติให้อยู่วิ่งเล่น
ฮะ ครับ
ซะดีกว่าที่จะนั่งเล่นเกมดูทีวีแล้วก็ปูพรมไว้ในบ้านอะไรอย่างนี้สิ่งแวดล้อมอย่างนี้ไม่ดี
อ่า
เพราะว่าพรมก็มีไรฝุ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็นั่งเล่นเกมก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดีกับร่างกายตรงนี้ในภาคปฏิบัติอาจจะปฏิบัติยากแต่สถิติที่ตรวจพบก็คือเด็กที่วิ่งในฟาร์มเนี่ยจะไม่แพ้เมื่อเทียบกับเด็กที่ไลฟ์สไตล์อยู่ในเมือง
ฮะฮะฮะ ครับ ก็เลยไม่แข็งแรง ฮะ ใช่ อยู่คอนโดอยู่ตึกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ยิ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบอาจจะ
อยู่คอนโดปูพรม ใช่ค่ะ กระตุ้นให้แพ้เยอะค่ะ
กระตุ้นให้แพ้เยอะ
สรุปว่าปัจจัยที่ทำให้เป็นโรคภูมิแพ้นั้นมีดังนี้คือ 1. กรรมพันธุ์ในคนที่มีพ่อหรือแม่เป็นโรคภูมิแพ้ลูกก็อาจเป็นภูมิแพ้ได้ซึ่งลูกนั้นอาจเป็นภูมิแพ้คนละอย่างกับพ่อแม่ก็ได้ครับ 2. สิ่งแวดล้อม ในคนที่มีแนวโน้มทางกรรมพันธุ์เป็นโรคภูมิแพ้ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีสารก่อภูมิแพ้สูงก็จะมีโอกาสเป็นภูมิแพ้ได้มาก และนอกจากนี้เด็กที่ถูกเลี้ยงดูแบบสะอาดมากเกินไปก็อาจเป็นภูมิแพ้ได้ครับ
เออนี่เพราะว่า
อื ม แล้วลูกเป็นไงบ้างอะลูก
ลูกนี่ก็จริงๆก็สมัยก่อนไม่แพ้
อืม
สมัยก่อนลูกผมกินกุ้งกินอาหารทะเลได้นะคุณหมอฮะ
ค่ะ ใช่อืมอืม
แต่พอโตขึ้นเอ้าทำไมมาแพ้กุ้งแพ้ปูแพ้อะไรอย่างนี้
ได้ค่ะอาหารเนี่ยที่คนชอบแพ้ก็จะมีไข่ขาวนมวัวถั่วเหลืองถั่วลิสงแป้งสาลีแล้วก็อาหารทะเลคำอธิบายสำหรับอาหารทะเลเนี่ยภายหลังเนี่ย
ฮะ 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 ครับ
สารก่อแพ้ในอาหารทะเลกับในไรฝุ่นเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยไม่แน่คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมนั่งอยู่ในพรมเนี่ยไรฝุ่นเต็มก็เจอ
ฮะ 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 ฮะ
ไรฝุ่นไรฝุ่นไรฝุ่นพอวันดีคืนดีก็เริ่มไปแพ้กุ้งด้วยใช
เขาแพ้ไรฝุ่น แล้วก็แพ้กุ้ง่ได้ด้วยแพ้อาหารทะเลได้ด้วยอ๋อ
ค่ะ ใช่ใช่
ภูมิแพ้นี่มันมีแบ่งประเภทไหมฮะมีแบ่งประเภทไหม
มีค่ะมีภูมิแพ้เนี่ยความจริงแล้วถ้าจะแบ่งง่ายๆแบ่งตาม อาการก็ได้หรือแบ่ง
ครับ
ครับ
ตามสิ่งที่ทำให้แพ้ถ้าแบ่งตามอาการเนี่ยก็พวกกลุ่มที่ออกมาทางเดินหายใจเช่นฮัดชิ่วคันหูคันตาหรือถ้าเป็นเยอะก็เป็นไซนัสไป
ฮะ คุณหมอเคยแพ้ไหม
หมอแพ้ตอนเด็กๆหมอเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
น้ำมูกน้ำตาไหลเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดเจอเกสรแพ้เกสรหญ้าตอนเด็กๆเนี่ยก็จะ
อ๋อเหรอฮะ โอ้โหเกสร
จามน้ำหูน้ำตาไหล
ว้าแบบอื่น
อย่างอื่นอย่างที่สองก็อย่างเช่นหลอดลมพวกหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
หรือว่าบางคนก็ <clears throat> อาจจะไปออกทางผิวหนังเป็นผื่นคันทางผิวหนังหรืออาจจะออกเป็นทางลมพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพ้บวม
แล้วก็ ใช่
โรคภูมิแพ้สามารถแบ่งตามอาการของโรคได้ 3 ประเภทด้วยกันดังนี้ครับ 1. อาการที่เกิดจากทางเดินหายใจ เช่น จาม หรือไซนัสอักเสบ มักจะเกิดจากการแพ้พวกเกสรดอกไม้ ไรฝุ่น หรือหมาแมวเป็นต้น 2. หลอดลมตีบบวม มักเกิดจากการแพ้อากาศครับ 3. มีผื่นแพ้ขึ้นทางผิวหนัง จะมีการบวมหรือลมพิษขึ้นบนผิวหนัง อาจเกิดได้จากการแพ้อาหารทะเลหรือแพ้แมลงต่างๆ เป็นต้นครับ
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าคุณหมอก็เป็นและคุณหมอก็เป็น
ค่ะ
รักษาโรคทางด้านภูมิแพ้
ค่ะ
และยังไงฮะแสดงว่าโรคภูมิแพ้นี่สามารถหายได้
ก็ มีบางส่วนหายได้บางส่วนหายไม่ได้อย่างส่วนหนึ่งเนี่ยที่
อย่างคุณหมอ
ค่ะ
แล้วฮะ
อย่างของหมอเองหมอหายเพราะว่าหมอฉีดวัคซีนภูมิแพ้ไป ตอนเด็กๆอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
อายุ10 กว่าใช่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากแล้วแทบ
ครับ
วัคซีนภูมิแพ้เดี๋ยว
จะเป็นน้อยมาก
<laughs> วัคซีนภูมิแพ้แสดงว่ามีวัคซีนป้องกันเหมือนกันโรคภูมิแพ้
คือไม่ใช่มันจะต่างจากตับอักเสบอะไรอย่างนี้นะ
ฮะฮะฮะ
คือ วัคซีนภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคแล้วแพ้แล้วฮัดชิวแล้วอะไร
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จึงเอาสารที่เราทำให้แพ้เนี่ยคือต้องเทสก่อนว่าแพ้อะไรใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาสารที่ทำให้แพ้เนี่ยแหละฉีดเข้าไปในร่างกายทีละน้อยมากๆเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิ
ฮะ อืม
เพื่อวันหลังเจอจะได้ไม่แพ้
อ๋อ
แสดงว่ามันจะค่อยๆค่อยๆแข็งแรงขึ้น
สร้างภูมิคือค่อยๆทนได้ขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
ทนได้ขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้คุณหมอยังแพ้อยู่ไหมฮะ
ใช่ ตอนนี้น้อยมากเจอแล้วแทบไม่เป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ
อ๋
อ๋
ในกลุ่ม
อ
อ
ที่รักษาได้เนี่ยก็จะมีพวกกลุ่มที่แพ้ทางเดินหายใจไรฝุ่นแมลงสาบหมาแมวเกสรอะไรอย่างนี้
ฮะ ครับ
ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มก็คือที่สำคัญ โดนและตายก็คือพวกผึ้งต่อแตนต่อยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกแพ้อาหารพวกนี้ก็ตายเหมือนกัน
ฮะ
อย่างเช่น
ไม่เดี๋ยวคุณหมอแล้วพวกนี้มีวัคซีนไหมอัน
ผึ้งต่อแตนมี
ไหนที่มีวัคซีนบ้าง
ไรฝุ่นของในอากาศไรฝุ่นแมลงสาบหมาแมวเกสรเชื้อราพวกนี้มีวัคซีนค่ะ
ครับ ครับ อันนี้มีวัคซีน
ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผึ้งต่อแตนพวกนี้ก็มีวัคซีน
อืม
อ๋อ
ช่วยได้ถึง 95% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารทะเล
อาหารทะเลอย่างพวกนี้คือบอกได้อย่างเดียวว่าเลี่ยงไว้ก่อน
ยัง เลี่ยงไว้ก่อนบางคนเคยบอกผมว่าเฮ้ยแพ้อาหารทะเลกินเข้าไปเลยกินจนกว่ามันจะชนะมีสิทธิ์ไหมฮะ
ใช่
แหมน่าสนใจครับท่านผู้ชม ว่าคนที่แพ้อาหารจะสามารถกินจนชนะได้หรือไม่ แต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาฟังคำตอบกันช่วงหน้าสักครู่ครับ
บางคนเคยบอกผมว่าเฮ้ยแพ้อาหารทะเลกินเข้าไปเลยกินจนกว่ามันจะชนะมีสิทธิ์ไหมฮะ
อันตรายมากมีสิทธิ์ตายเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าแพ้จริง
นี่
จริงป่ะคุณหมอตายเลยอะฮะ
ๆใช่อันตรายมากคือบางทีเนี่ยทานแล้วเป็นแค่ลมพิษ
ครับ
เราก็เฮ้ยไม่เป็นไรคราวหน้าลองดูหวังว่าจะเป็นแค่ลมพิษแต่ว่าเราไม่มีทางเดาได้ว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะบวมในหลอดลมหรือจะแพ้มากแบบขนาดทำให้ช็อกไปเลยแล้วตายเลยอะไรเงี้ยความจริงแล้วเนี่ยค่ะคนที่แพ้เสียชีวิตจากการแพ้อาหารเนี่ยโดยมากเนี่ยทานสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าแพ้
โอ้ยอันตรายขนาดนั้น ฮะ
อ๋อ
อืม
อย่างนั้นเลย
ตายเลยเหรอครับ
คือลองไงลองไงเพราะว่า
ตายใช่ค่ะ คิดว่าไม่เป็นไรนิดเดียวเป็นตายได้เลยค่ะ
ตายได้เลยนะ ไอ้งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราแพ้อะไรยังไงบ้าง
ก็ test ได้
เอา
test
ค่ะ
test ได้เหรอฮะ
โดย
ก็การ test มี 2 อย่างก็คืออันแรกก็คือการทำ
test โดย ครับ
skin test การทดสอบทางผิวหนังกับอันที่2คือการเจาะเลือด
อืม ยังไงแน่นอนกว่ากัน
ค่ะที่จริงการทดสอบทางผิวหนังนี่ sensitive มากก็คือถ้าแพ้มันก็จะขึ้นละ
ครับ
ขึ้นเลย
แล้วก็ specific ก็คือเฉพาะเจาะจงมากคือถ้าไม่ขึ้นเนี่ยจะแปลว่าไม่แพ้
อ่า อ๋อ
อืม
แล้วก็รู้ผลภายใน15นาทีก็เรียกว่าดี
อ๋อเหรอฮะ
มากค่าใช้จ่ายถูกกว่า
เอ๊ะ ผมถามนิดนึงแล้วจะกี่จุดฮะที่เรา test ทีหนึ่ง
ทำได้มีให้เลือกอย่างน้ำยาเราก็มีประมาณ100อย่างได้แต่เราไม่ต้องทำทั้ง100อย่างเราทำเฉพาะอันที่เกี่ยว
โอ้ เหรอฮะ
อ๋อดีครับ
ข้องค่ะอันที่เราสงสัยเช่นถ้าเป็นเกสรเราก็ทำเกสรถ้าเป็นทางเดินหายใจเราก็เลือกทำพวกอะไรในอากาศเช่นไรฝุ่นแมลงสาบเกสรใช่ไหมคะ
ครับครับครับ อ่
ครับ
ถ้าอยู่ประเทศไทยเราก็ทำเฉพาะเกสรประเทศไทยถ้าอยู่ยุโรปอเมริกาเราก็ทำเกสรยุโรปอเมริกาด้วย
า
อะไรอย่างนี้เป็นต้นอาหารเราก็เลือกเอาเฉพาะบางคนเขารู้ว่าของนี้กินทุกวันไม่เป็นไรก็ไม่ต้อง
อ๋อครับ
test
ไม่ต้อง test
อันที่สงสัยก็ test อะไร
ครับ
อือฮึอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
และ
โอเค
ค่ะ
อ้าวโมเนี่ยวันนี้เรารู้เรื่องภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะเลย
อ่าโอ้ดีเลย
นะ เดี๋ยวเราลองไปทำ skin test กันดูหน่อย
แต่ก่อนไปทำคุณหมอสนใจทองอันนี้ไหมครับว่าพกพา
เอาไว้
เอาพอให้เก็บไว้แล้วกัน
เอาไว้เป็นที่ระลึกเลย
ครับคุณพ่อยังใส่อยู่เลยตอนนี้แดงทั้งท้อง
เหรอ บอกพ่อเลยนะ
เลิกใส่ยังต้องไปบอกเดี๋ยวบอกว่าอันนี้ไปตรวจกันดีไหม
ไม่ได้เกี่ยวกับภูมิแพ้หรอก ไปตรวจสิ
ไปตรวจด้วยนะครับเดี๋ยวเรา
ได้
ไปตรวจ
ไปตรวจกัน
ข้างนอกนะฮะคุณหมอฮะอ๋อครับครับ
ใช่ค่ะห้อง test เลยค่ะ
โอเคครับครับ
ครับครับ
หลังจากคุยกับคุณหมอเสร็จแล้ว คุณซูโม่กิ๊กของเราก็ขอรับการตรวจ skin test ด้วยตัวเอง เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองนั้นมีสิ่งที่แพ้หรือไม่ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะเป็นการทำ skin test นะคะ skin test เนี่ยจะเป็นการหยดน้ำยานะคะลงบนผิวหนังแล้วก็ใช้เข็มสะกิดนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นรอเวลาประมาณ
อืม
15 นาทีแล้วพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อฟังผลนะคะ
ครับ ครับ
ใน 15 นาทีนี้ถ้าเกิดคุณกิ๊กคันนะคะ อดใจไว้อย่าเกา ตัวไหนที่คุณแพ้นะคะ
อ้าว
มันจะเป็นตุ่มแดงๆคันๆเหมือนยุงกัดเท่านั้นเอง
อ๋อถ้าคันนี่ห้ามเกาเลยฮะ
ห้ามเกาค่ะ อดทนได้อย่างเดียว
ถ้าเกิดผมคันตัวอื่นนะ
อาจจะต้องเกาที่อื่นให้คนอื่นช่วยเกานะคะ
ยังไม่คันยังไม่คัน
ค่ะ หลังจากที่หยดน้ำยาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
หยดกี่จุดฮะคุณพยาบาล
17 จุดนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่เป็นตัวทดสอบทั้งหมด 15 จุดนะคะ
อืม ครับ
อีก 2 จุดจะเป็นตัว positive กับ negative control เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำไว้ทำไม ทำไว้เปรียบเทียบเลย 1 คนไข้ไม่ได้มียาแก้แพ้อยู่ในร่างกายนะคะ
ครับ
2 ทำไว้เพื่อเปรียบเทียบดูว่า ตัวที่ทำ test ทั้งหมดมาเนี่ยตัวไหนที่แพ้จะต้องหน้าตาเหมือนตัว positive control ตัวนี้นะคะ
อ๋อเป็นตัวอย่าง
โอเค โอเค
สำหรับของคุณวันนี้นะคะที่ทำ
ครับ
test จะมีสุนัขนะคะไรฝุ่นแมลงสาบ
ครับ
ฝ้ายนะคะ
ครับ
เชื้อรา
ทำไมเริ่มต้นด้วยสุนัข
สุนัขผมว่าผื่นขึ้นแน่นอนฮะ
ถ้าที่บ้านเลี้ยงอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของเกสรต้นไม้เกสรหญ้าแล้วก็เกสรวัชพืชนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเริ่มลงมือเลย
อาหารทะเลมีไหมฮะคุณหมอฮะ
อาหารทะเลจริงๆมีนะคะแต่มักจะทำในกรณีที่คนไข้สงสัยว่าแพ้จริงๆนั่นหมายถึงว่ามีอาการเมื่อทานเท่านั้นเอง
เออคือผมไม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทานได้ไม่ปกติ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรที่สงสัยมักจะไม่ทำนะคะ
อืม
การตรวจ skin test นั้นจะเริ่มจาก mark จุดต่างๆที่แขน เพื่อให้จำได้ว่าจุดไหนเราหยดสารทดสอบอะไรไว้ หลังจากนั้นก็จะเริ่มหยดสารที่จะทำการทดสอบทุกตัวลงบนจุดที่ mark ไว้ครับ เมื่อหยดสารทดสอบครบทุกตัวแล้ว ก็จะต้องนำเข็มมาสะกิดผิวหนังตรงที่หยดสารทดสอบไว้ เพื่อให้สารทดสอบนั้นเข้าไปทำปฏิกิริยากับผิวหนังได้ หลังจากนั้นก็รอประมาณ 15 นาที ถ้าร่างกายแพ้สารไหน จุดที่หยดสารนั้นไว้ก็จะบวมขึ้นมาให้เห็นเลยแหละครับ
อันนี้นะคะจากนี้เสร็จแล้วนะคะนี่รอ15
ตอนนี้
นาทีเพื่อพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อฟังผลนะคะ
อ๋อครับครับครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณหมอฮะ15 นาทีแล้วโอ้คุณหมอฮะอันนี้บวมเต่งเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ อันนี้คือเป็น control ค่ะ เป็น สารที่เรียกว่าฮิสตามีน คือ
อ๋อ
สะกิดไปแล้วทุกคนเนี่ย
ต้อง
ต้องขึ้น
อ่านี่
ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามียาอย่างอื่น
อืมครับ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 
ยาแก้แพ้อยู่ในร่างกายอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้
ค่ะอันนี้ใช่
อันนี้ไงอันนี้ไง
ก็แปลว่า test เราเนี่ยเชื่อถือได้ละ
ครับ
ถ้าแพ้ จะมีเม็ดขึ้นได้
ครับ
ของคุณนี่ก็ไม่มีอะไรมากยกเว้นอันนี้อันเดียวค่ะนิดเดียว อันนี้คือเบอร์สี่
อันนี้อะไรฮะ
จุดเบอร์สี่
อะไรฮะ
เบอร์สี่นี่คือ แมลงสาบค่ะ
ไม่ใช่แพ้แมลงสาบ
โอ
ถึง้ว่าเลยคุณหมอฮะผมอยู่ใกล้ติ๊กเลยผมคันผมแพ้
เกี่ยวบ้าแล้วเกี่ยวเนี่ย
ฮะ ความจริงแล้ว ไงฮะคุณหมอฮะ
top hit นะคะแมลงสาบคนที่อยู่ในเมืองเขา inner city เนี่ยจะแพ้แมลงสาบเป็นอย่างแรกเลย
คุณ อ๋อในเมือง ในเขตเมือง
ใช่ค่ะ ใช่ ก็จะแพ้แมลงสาบเยอะที่สุดเลยลองมาก็เป็นพวกไรฝุ่นอะไรพวกเนี้ย
เอ้คุณหมอฮะแต่ว่าที่ถ้าไม่ test ท่านผู้ชมฮะนี่ถ้าไม่ test ผมไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วผมแพ้แมลงสาบแสดงว่าผมก็ต้องระวังไว้ถ้าที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรเข้าไปแล้วเหม็นอับๆอะไรเงี้ยนะคุณหมอมันบางทีก็
พวกนั้นก็นอกจากจะมีแมลงสาบก็อาจจะมีราด้วย แล้วก็มีไรฝุ่นมีอะไรเยอะแยะ
อันนี้คือแสดงว่าผมนี่
ค่ะ ก็แพ้หน่อยละอย่าเออ
แพ้นิดนึง
basic นี่ก็แมงสาบอย่างเดียวแต่อย่างแมงสาบนี่อย่างที่คุณหมอบอกถ้าเกิดเราแพ้แมลงสาบหรือว่าแพ้ไรฝุ่นหรือแพ้อะไรต่างๆนี่บางทีมีวัคซีน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ฉีดแล้วก็สามารถรักษาหายได้ด้วย
ใช่
อืม
นะฮะเอาวันนี้เราขอขอบคุณคุณหมอนะครับ
เอาละขอบ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนะครับ
แพทย์หญิงภัทรินนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับไป
สวัสดีค่ะ
ไป
ไอเช่
ไปสิ
เดินนำไปเช่
เฮ้ย กิ๊ก เฮ้ยกิ๊ก
หืม
เฮ้ย
อะไร
มือเขียวเลยอ่ะ
เฮ้ยมือเขียวเลย
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ถือทองมือนี้ป่ะเนี่ย
ใช่
แสดงว่าแพ้ทอง
เหรอ
อย่างหนักเลยเนี่ยมันเขียวลาม
กำแน่นเลยอ่ะ
กำแน่นเลยใช่ไหมแสดงว่าเลือดมันไม่เดินแล้วเชื้อทองที่มันเข้าไปเนี่ยนะมันแพ้มากใช่ไหมมันจะลามขึ้นไปเฮ้ยไม่ได้ติ๊กอย่างนี้ต้องตัดไฟแต่ต้นลมแล้วต้องตัดไฟแต่ต้นลมไว้ติ๊ก
อ่า เออ ทำไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเตรียมมาแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวตัดเลยมันให้มันลามต่อไปตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยติ๊ก
ฮะ ไอ้บ้า
เฮ้ยอย่าหลบดิอย่าไม่ใช่มันลามตัดตรงนี้เลยดีกว่ามันต้อง
มันจะหลบไปไหนไอ้มือมันจะ ฮะ ไอ้บ้าเนี่ยไอ้บ้าไอ้บ้า
ไม่ทันแล้วท่านผู้ชมครับ วันนี้ไม่ทันแล้วลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับติ๊กติ๊ก ติ๊ก
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรงหมอ